จ้าเอ
อ๋อ
เอ้ย <laughs> เอาฟืนเด้อ
เออเอาพื้น
ปาดโถ
เราก็กิน
กินน้อยเอา
กินน้อย
กินหลายแล้วมันบ่ดี อืม
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง
สบายดีสบายดี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เขามาชมคลิปวิดีโอของสาวนกเนาะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนกน้อยบ้านนาเช่นเก่าเช่นเคยนะทุกคนเนาะ คลิปนี้ก็สาวนกให้ทุกคนได้เบิ่งวิถีชีวิตของ พี่น้องเผ่าตองเหลืองเฮาเนาะ หาหลัวหาฟืน ทุกคนเอ้ย สาวนกกะ เอาฟืนอยู่ทางลุ่มพุ่นเนาะ ให้อัน จุฮูเฮาเขา ทางนี้ ส่วนสติ๊กไปก็บ่ไปเพิ่น มีแม่เพิ่นมาอยู่นำ แม่เพิ่น หาลัวหาฟืนแทนแล้วก็ พออยู่พอกินก็ แม่เท่ามีเป็นคนครัว เพื่อกินแล้วเนาะ นี่เพิ่นเอาฟืน จ้าเอ
อ๋อ
เอ้ย <laughs> เอาฟืนเด้อ
เออเอาพื้น
เด้อ เฮ้ลูกเอาอยู่ทางลุ่มหุ่นเราบ่ไปเอาดำลูก
เออ
ลูกปาดปาดปาดเอาอยู่ลุ่มหุ่นง่ายดิ
เออง่าย
เอ้ยอยู่อันอยู่กองขี้เหงื่ออยู่อันแปดรถลูกหันก็เอาได้ฟืนน่ะ
เอาได้
มีอันมีฟืนเป็นตาเอาก็
อืม
เออ นั่นละอันไปใจเอาอยู่หันได้เด้อ
เออ
เฮาเอาไม้ใหญ่ไม้ใหญ่มันมาดัง เออ
แม่ใหญ่นี่มันนักเลยตี
บ่อันบ่บ่ใหญ่หลายเหรอซ้ำแค้นซ้ำใดนี่นะ
อืมทำแค่ทำได้
เออ
นี่เอาได้แหละ
อ่ะได้ ได้ยินก็แก๊กก็แก๊กว่าเอ๊ะแม่นไผเฮ็ดหยังก่อน ขึ้นไปส่องเบิ่งก่อนว่า เห็นแต่เงานอบแนบนอบแนบเนี่ย หาฟืนช่วยลูกสาวเนาะลูกสาว
ข้าว
<laughs> ลูกสาวบ่เฮ็ดเนาะ
อืมลูกข้าวก็เฮ็ดแม่
เออ
เฮ็ดหน้าแม่อยู่ก็ได้เฮ็ดมาดัง
เออ
อันแม่บ่อยู่แม่ไปโลเอาปลาปูก็บ่บ่ได้จูดดังแม่
อืม คันอันมีคนเฮ็ดแทนเราเราบ่เฮ็ดซะติ คันบ่มีคนเฮ็ดให้เราหาไว้เนาะ อา
มันมันก็บ่ได้ไปบก บก อ้อ
อืม
บก
บ่ได้บอกบอกมันหาอันนำข้าวสาลีซ้ำเนาะ ขอโทษรถอีหยังค่ะ แม่เฒ่าเพิ่นหาฟืน นี่แม่เฒ่ามีกะสนุกหาเอาเนาะ นี่เพิ่นก็เอากองไว้หั่น เลยให้บ่าวคำน้อยไปเอาอัน นี่จริงดึงอันนี้ไปดังก็ได้ ปะไว้นี่ก็นั่นเนาะ โอ้ เดี๋ยวให้บ่าวคำน้อยไปอัน เอาฟืนย่างมาให้ก่อน อ่า เฮ้ อ่า หาฟืนไว้ เดี๋ยวคนย่างคนนั้นมาดังสบายดีเนาะ
อืมสบายดี
อืม นี่แม่หันนะอยู่อันอยู่กองขี้เหงื่อหั่นนะมีก็ไปเอาเด้อสาวติ๊กคือกันบ่หาไปเอาไก่ก็ได้นี่อยู่กองขี้เหงื่อเฮานี่ดึงเอาค่อยดึงเอามาให้ละเล็กให้ละน้อย มันย่างมันก็อันให้กองขี้เหงื่อเฮายุบลงแด้ เฮาเอามาดัง เฮาจุดบ่ได้นะเฮาจุดบ่ได้คันเฮาจุดแล้วมันจุดบ่ได้เอ้าบุญรอดเด้
มันหลอดไป
อีบุญรอดเด้ บุญรอดไปไส
ย่างไปพุ่นแหละ
เห็นบุญรอดบ่ โอ้ลิ้นรถจักร เบิ่งน้องในเด้อยานอัน มันขึ้นยานรถล้มเด้อ บุญรอด ขี่รถจักร <laughs> มักขี่รถหนู
อืมมักขี่รถ
อืม มือ มือเช้านี่เอาค้อนไปฮับรถ <laughs>
คอนเอานั่นมาใส่ขับรถนะ
เออ เบิ่งอันเบิ่งอ่ะบ่อันบ่มันฮับ หันดึงเอาอยู่หัน เอาโอเคนะทุกคนเดี๋ยวสนุกก็จะได้ ไปให้ แม่เท้าเพชรกับพ่อเท้าจันเพิ่น คนฟืนก่อนคำน้อยไปอันไปแบกเอาอันคนยังๆออกให้ได้เด้อ
อืม
อยู่อันอยู่ไหนไป
ไม่ใช่
อยู่อันอยู่ไหนนะไปอีไปบอก
ปัดเร็ว
อือปัดแล้ว ปัดแล้วแล้วมีแต่โยงออกมาสิ
แค่ตี
เอ๊ะหาบ้าคำน้อยไปอันโยงออกหากันเนาะ
ขึ้นไม่ใช่
โอเคทุกคน สนุกในพาเป้าคำน้อยมาแล้วเนาะ ไม่อันนี้อันคือว่าลำน้อยแล้วนักหนัก ปัดเน่งเน่งนี่ขนาด นี่ สามอัน อยู่นี่อันหนึ่ง พูดบ่มีแหแบกไป อันนั้น
เออ อันนี้อันตัดเร็วดู
เออ เอาไปเทละอันเอามันหนักเด็กก็
อันนี้
เออเอาอันนี้ไปก่อน อืม มึงดูร้อนบ่ ออกข้างใดคำน้อยออกข้างนี้หรือว่าออกข้างนั้นออกข้างนั้นอ่ะเนาะงะหม้อเด้ ปาดโถ จะไปช่วยบอกคำน้อยก่อนอุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ เอาอันเอาห้าไม่ห้ามีเลยเด้อ อันนี้เขาสนุก พัดแล้วดึงออกมา สนุกอันมัดเฮ็ดอันหาวตักเครื่องบุญมีอัน อุ้ย คนนี้เอาอันไปให้แม่พระแพทย์ ในเฮือละเล็กเฮือละน้อยแบบนี้แหละเนาะ อ่า ว้าว โซกลเบิด
บ่ นั่นก็แบกเอา
บ่อันแบกออกมานอกนี่ให้เราได้เราเป็นผู้เฮาเป็นสนีนะ
เพื่อเอาอันอีพ่อก็เฮ็ดยักไล่เนี่ย
โอ้เราเราเราเท้าแล้วเราบ่ร้อนนี่อันเนี่ยเอาออกมาไว้เนี่ยให้แม่นกน่ะนี่เอาออกมาไว้เนี่ย ไปอันไปเอาออกมาไว้นี่ให้แม่นก เอ้ยยังยังอันเดียว
อันเดียว
เออ หุ่นแม่เฮาเฮากันเอามาหุ่นแน่ เออไป
อันนี้ก็
เออยังยังอีกตึมอันเดียว
อันเดียวน่ะ
อืมโอ้ยบุนุงทรงกว่า
อืมชูแม่
อืม <coughs> เฮ้ย เฮ้ย <coughs> เห็นแม่แล้วเห็นแม่แล้ว อืมยังอันเดียว
เดียวหั่นเนาะ
ด้วย ปะโถ มันเกาะเด้เนาะ ก็เดี๋ยวหนักเติบเนาะคำน้อยเนาะ
แม่กลัวไป
<laughs>
โอ้ย เมาหาดาดอู้
เมี่ยงก็เมา โอ้ <laughs> บ่ว่าบ่บ่คำน้อยว่าเซนะ ก็เส้นนี้โอ้คันบ่กินเหล้าให้ดีดีเนาะคำน้อยเนาะ <coughs>
เราก็กิน
กินน้อยเอา
กินน้อย
กินหลายแล้วมันบ่ดี ปานกันหกปึดอู้มีโอ้มักบั้นไอ้บุญมีมีเกือบอันเป่ามาหน่อย ตุ๊ดดื้อตุ๊ดดื้อ ตุ๊ดดื้อตุ๊ดดื้อ เอาปะไว้หั่นเลย เออขอบใจเด้อไอ้คำน้อยเด้อ เอาบุญนำกันคำน้อย
เนาะ
ได้บุญนำกันเอาโอเคนะทุกคนตอนนี้บ่าวคำน้อยเพิ่นก็ แบกฟืนมาให้สาวนกแล้วเนาะ นี่ บ่าวคำน้อยเอามาขั้นนี้สาวนกเอามาอันนี้เนาะ อุ๊บ เอานี่ไปให้เมทาแพทย์ก่อนอุ้ย โอ้ย แขนคืออีลุดดีแหละ เอ้ย โอ้ย เออ ไปนี่ฮะ เฮ้ยไปเอาฟืน หัน ไปมา เอาใส่กัน เออ บุญมีก็ได้ ว้าเจ็บแขนยวดยวดเลย หัน ดึงบอลยางออกมาหาแล้วกะ คนเอาช่วยกัน พอเท่าจันเนี่ย เอาฟืนไป หัน ดุกคนออกมาหันหันแล้ว ป้าโถ หิ้วฟืนมาแค่เดียวปวดยวดยวดเลย ไป <coughs> เอาหุ่นนำกันก็ได้เฮ้ย ฮู้เอาหุ่นนำแม่เฮาเฮ็ดก่อนก็ได้เอาหุ่นมาแล้วจังมาเอาอันนี้ ไปเอานำกันหุ่น
เอาเอาหัน
โอ้ บ่ยอมเอานำกันเลย ไปให้นะ เอานะก็เอา บ่ยอมเอานำแม่เท่าเฮ็ดเลยนะ <laughs> มื้อนี้ว่า หาฟืนนะเขาเจ้าแล้วแล้วแล้วอัน อี กวาดขี้เหงื่อนี่เนาะ บ่เกิดซ้ำบ่ทันซ้ำ อุ้ยเจ็บแขนทุกคนเลย ไม่เท่าฮะ อืม เอาไปไว้ดังเด้อ ลูกเอาอยู่บนยากมาฮะแล้วแหละ <coughs> แม่ถ้ามีเพิ่นก็พักผ่อนแล้วเนาะ หาว่าคำน้อยเอาโคนย่างไปให้ โอ้หิมไม่หันเลย ตั้งออกกำลังกายไปนำกัน อ่า แม่เฒ่าแพทย์เฮา เอาโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสนุกก็จะได้ ช่วยเพิ่นก่อน ให้เพิ่นเฮ็ดได้เฮาก็ช่วยได้ไปจังซั่นเลยเนาะทุกคนเอาเดี๋ยวพบกันตอนต่อไปเนาะทุกคนเนาะ เอาโอเคเนาะทุกคน ตอนนี้มีทัพเพชรเฮาก็ยัง น้อยเดียว พุ่น พอทะจันเพิ่น นั่งแล้ว เอาหาบัดแรกก็ นั่งเสมอยบัดนั้น ดีกว่าได้ไปกุมดึงกุมแยกเอาอยู่นะป้าแล้วแหละแม่เอ้ย ลูกก็ ดึงกันนั้นออกมาให้ซ้ำนี้ละ เมื่อยเนาะ พอท้าจัดมันมาแล้ว โอ้ เป่าคำน้อย ยังมาพ่น คำน้อยหัวเบะเบะ อืม อ่าทางนั้นก็หมดแล้วอู้ค่อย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  อ่ะ เออเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์ เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์แล้วหัวอากอากอยู่ อ่า คนเรียนไว้เด้อ เฮ้ วู้ เอาไว้นี้เด้อ ไว้นี้ฟืนน่ะ ไว้นี่ นั่งออก เอ้ย ไอ้บ่เศร้าจักเทื่อเด้อฟืนเอาไว้นี่เด้อ คนไว้นี่ น่ะก็แม่ถ้าแพทย์ เบิ่งอัน กลางบานเปื้อนเบิดใบอันนั้น ซอกขาดบ่เห็น ขาดอันเฮาขาดขี้เหงื่อน่ะเนาะ นี่ ยังแต่นี่แหละ ตัวขาดไปใส่ยังแต่ดามแต่คัน เมื่อยเนาะ เออ นี่ ยังอัน ดนย่างอยู่จะได้เอาดนย่างมาไว้ให้เพิ่นก่อน อ๋อโอเคเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้สาวนกก็จะได้ขออนุญาตจบคลิปกันเพียงเท่านี้ก่อนทุกคนเอ้ย แม่เท่ามีเพิ่นก็เก็บได้หลายเติบเนาะ อันสาวนกดึงออกมานี้บ่ได้หาแม่เท่ามีซ้ำ ที่จริงแม่เท่ามีนี่ เป็นคนที่ดุมันกว่าหมู่ที่สุดเลยแหละ ดุมันกว่าหมู่ เลยอยู่ในเผ่านี้เนาะ เพิ่น ครัวอยู่ครัวกินหาลวกหาฟืนมีหยังบ่ขาดเด้อแม่เท่ามีนะ เอาแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยว สนุกก็จะขออำลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้เนาะ อ่าเฉพาะคลิปนี้สนุกขอกล่าวคำว่าสบายดี
ขอบใจ เอฟ ซี ผู้มีน้ำใจ แบ่งปัน เหมือนฟ้าบันดาลให้สร้างรายการนี้มา ช่วยเหลือคนทุกข์คนจนหรือคนด้อยกว่า ด้วยแห่งศรัทธา บุญนำพาได้มาร่วมทาง